เขมร เขมรก็คือเขมร
ไปเรียนมาใหม่ ไปเรียนมาใหม่
จ้า
ไปเรียนมาใหม่เลย
ขอบคุณมากเจ
ไปเรียนมาใหม่
จ้า
อันนี้ไม่ใช่ของเขมร
ไม่เป็นไรเลย
นี่ไม่ใช่ของเขมร
ใช่ใช่ ของไทยก็ของไทยเลยเออหนูไม่เป็นไร หนูไม่ประเกตอะไรเลยจ้า
ไปเรียนมาใหม่
ใช่ใช่
อย่ามาปลุกบอกว่ามันเป็นของเขมรอันนี้ไม่ใช่ของเขมร
โอ้เขมรไม่พอใจกันใหญ่เลยนะครับหลังจากที่มีคลิปหลุดสาวไทย ไล่ให้คนเขมรเนี่ยกลับไปเรียนใหม่นะครับไปหาข้อมูลดูว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นของใครกันแน่อย่ามาอ้างว่าเป็นของเขมรเพราะเป็นของคนไทยนะครับซึ่งคนเขมรเนี่ยอย่างที่บอกไม่พอใจกันใหญ่เลยนะออกมาเรียกร้องให้นายฮุนมาเน็ตเนี่ยจับเธอคนนี้มาเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ที่กัมพูชานะครับแถมแค่นั้นไม่พอยังมีการบอกด้วยนะครับว่าหญิงไทยคนนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างมีดีอย่างเดียวคือแต่งตัวสวยฮะเดี๋ยวนะอันนี้คือมึงชมหรือมึงด่าเขาวะเนี่ยกูละงง ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาวหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าช่ำๆเลยนะครับอย่างที่รู้กันนะครับเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทั้งคนเขมรแล้วก็คนไทยเนี่ยไปที่ปราสาทตาเมือนธมกันอย่างเยอะเลยนะครับแต่ว่าทางประเทศไทยเราเนี่ยไปเยอะกว่านะ ตามที่มีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ไทยนะครับคนไทยเลยเนี่ยไปที่ปราสาทตาเมือนธมประมาณสัก 7,000 กว่าคนนะครับส่วนสำหรับของเขมรเนี่ยอันนี้นะไม่แน่ใจว่ามากี่คนนะเพราะแต่ละสื่อของเขมรเนี่ยแม่งรายงานข่าวออกมาไม่ตรงกันสักข่าวนะครับบางสื่อก็บอกว่ามาแค่หลัก900คนบางสื่อก็บอกว่ามาประมาณสัก 6,000 คนหรือบางสื่อเล่นใจไปวันนั้นคือบอกมาเป็นหมื่นก็งงๆเหมือนกันนะแต่นะก็ค่อนข้างมั่นใจว่าที่ไปเยอะกว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นทางฝั่งไทยนะครับ แน่นอนนะครับถ้ามากันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะไม่ว่าจะเป็นทางฝีปากหรือว่าทางสายตานะครับซึ่งก็มีดราม่าหลายเรื่องที่ทุกคนเนี่ยก็น่าจะทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นดราม่าที่ว่าคนไทยเนี่ยไปปั่นช่วงที่คนเขมรกำลังเดินทางกลับนะครับก็คือไปนั่งอยู่ตรง บริเวณแถวๆกระไดที่คนเขมรเนี่ยต้องออกจากปราสาทนั่นแหละแล้วก็ไปบอกว่า Welcome to Thailand แล้วก็ขอบคุณมากนะที่มาเที่ยวประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันก็เลยมีสาวเขมรคนหนึ่งที่ไม่พอใจนะครับมีการตะโกนกลับมานะครับว่ามั่นใจมากหรอว่านี่คือหมู่บ้านของพวกคุณซึ่งคนไทยก็บอกว่ามั่นใจสิซึ่งณตอนนั้นเนี่ยสาวคนนี้ก็ไม่ค่อยพอใจอยู่แล้วนะครับแถมมันมีคนไทยคนนึงไปบอกว่าเนี่ยคนเขมรเธอก็เลยหันกลับมาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยเป็นคนกัมพูชาฉันไม่ใช่คนเขมรซึ่งนาก็งงๆเหมือนกันนะครับพวกมะลึงเนี่ยบอกว่ามึงเป็นเขมรโบราณเป็นคนเขมรโบราณแต่พอคนไทยบอกว่านี่แหละคนเขมรดันบอกว่าไม่ใช่คนเขมรซะอย่างนั้นนะครับถ้าไม่ใช่คนเขมรละจะให้เรียกว่าอะไรล่ะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าคนเขมรเขาไม่ค่อยจะแชร์ข่าวนี้สักเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาไปแชร์ข่าวอีกข่าวหนึ่งที่มันเป็นดราม่ากำลังร้อนฉ่าในสังคมของคนเขมรเขาเลยนะครับนั่นก็คือคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นการโต้เถียงกันระหว่างสาวชาวกัมพูชากับหญิงสาวชาวไทยนะครับโดยในคลิปเนี่ยหญิงสาวชาวไทยเนี่ยเธอใส่หมวกสีฟ้านะครับเธอก็มีการบอกกับสาวชาวเขมรคนที่ใส่หมวกสีเทาๆว่าเนี่ยมันคือปราสาทของคนไทยมันคือแผ่นดินของคนไทย ให้สาวชาวเขมรคนนั้นเนี่ยกลับไปเรียนมาใหม่อย่ามาคิดตู่ว่าที่แห่งนี้เนี่ยเป็นของเขมรส่วนสาวชาวเขมรนะครับก็ตอบกลับมาเป็นภาษาไทยว่าใช่ใช่เนี่ยมันคือแผ่นดินของเขมรอะไรนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าการโต้เถียงของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มีการบานปลายไปจนทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกิดการทะเลาะวิวาทกันนะครับซึ่งสาเหตุก็อาจเป็นเพราะว่าสาวชาวเขมรเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ยอมโต้เถียงกับสาวไทยกลับนะครับเลือกที่จะเดินถอยออกไปเสียมากกว่านะครับซึ่งแตกต่างจากสาวไทยเป็นอย่างมากที่พร้อมบวกอย่างเต็มที่ และนี่แหละที่มันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยแทบจะทั้งประเทศโอ้โหไม่พอใจกันเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเรื่องที่คนเขมรไม่พอใจกันเนี่ยหลักๆมันจะแบ่งออกเป็น3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือไม่เข้าใจทำไมสาวชาวเขมรคนนี้เนี่ยถึงไม่เถียงกับสาวชาวไทยคนนั้นว่าแผ่นดินนี้คือของเขมรทำไมถึงต้องยอมแพ้แล้วก็เลือกที่จะถอยหลังออกมานะครับจริงๆเนี่ยน่าจะยืนยันไปเลยว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นของเขมรตะโกนแหกปากไปดังๆไม่ใช่ทำตัวเจียมเจียมแบบนี้เธอยอมให้สาวไทยพูดใส่หน้าแบบนี้ก็เท่ากับว่าเธอเนี่ยเป็นพวกไม่รักชาติเธอไม่ยอมถกเถียงไม่ยอมป้องกันไม่ยอมปกป้องสมบัติที่เป็นของเขมรโบราณเลย ก็มีการออกมาด่าสาวชาวเขมรคนนี้ซะอย่างนั้นนะครับส่วนสาเหตุที่2เนี่ยก็คือส่วนอย่างที่2ก็คือพฤติกรรมของสาวไทยคนนี้เป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากๆทำไมทหารเขมรถึงปล่อยให้เธอเนี่ยเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมที่ปราสาทตะเมินทมได้แล้วก็เข้ามาขู่นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาแบบนี้แบบนี้มันคือพฤติกรรมของพวกโจรชัดๆก็มีการด่าสาวไทยคนนี้นะครับแถมแค่นั้นไม่พอนะครับสิ่งที่ทำให้คนเขมรไม่พอใจที่สุดก็คือที่สาวไทยคนนี้เนี่ยไล่ให้คนเขมรเนี่ยกลับไปเรียนใหม่นะครับเพราะตอนนี้พวกเขามั่นใจมากๆว่าสิ่งที่พวกเขาเรียนมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับบทเรียนที่คนเขมรรับมาเนี่ยมันก็คือบทเรียนที่ทางฮุนเซนเนี่ยสั่งให้หน่วยงานข้าราชการของกัมพูชาเนี่ยเขียนบทเรียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับและส่วนใหญ่บทเรียนก็จะเป็นเรื่องที่ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยซะเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็เป็นการเล่าถึงประวัติของประเทศกัมพูชาในแบบที่ผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนกัมพูชาเป็นเจ้าแห่งอาเซียนนะครับที่เขาใช้คำว่า Khmer Empire นั่นแหละหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับมีมามากกว่า 6,000 ปีอะไรนู่นนี่นั่นนะอย่างที่ทุกคนรู้กันซึ่งเลยทำให้พวกอินฟูเขมรส่วนใหญ่เนี่ยได้มีการออกมาเรียกร้องนะครับว่าให้ทางรัฐบาลกัมพูชานำโดยนายฮุนมาเน็ตเนี่ยควรจะเชิญตัวสาวไทยคนนี้เข้ามาศึกษาประวัติศาสตร์ที่ทางประเทศกัมพูชานะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ที่กำแพงวัดอังกอร์หรือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่มีบรรจุอยู่ในบทเรียนของกัมพูชาทั้งหมดสาวไทยคนนี้เธอต้องมาเรียนรู้ที่นี่แล้วเธอจะรู้ความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากประเทศกัมพูชาก็มีการออกมาเรียกร้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะแล้วทำไมพวกมึงไม่คิดจะเดินทางมาเรียนที่ประเทศไทยบ้างวะคอยแต่จะให้คนอื่นเนี่ยไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่ประเทศกัมพูชาโอ้ยหัวจะปวดทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นคลิปสาวไทยเนี่ยไล่ให้คนเขมรกลับไปเรียนใหม่นะครับพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าชาวเขมรบางคนไม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพราะไม่มีเงินเรียนแต่ที่ประเทศไทยสอนประวัติศาสตร์ที่ผิดให้คนไทยนั้นขโมยแผ่นดินของเขมรอันนี้เป็นสิ่งที่น่าอายมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสาวไทยเธอคนนี้คืออันธพาลชัดๆคราวหน้าถ้าใครเจอเธอคนนี้อีกแนะนำให้บอกกับเธอไปว่าเราเอาเรื่องนี้ไปให้ศาลโลกนั้นตัดสินไหมล่ะ ถ้าคุณกล้าเพราะสิ่งที่รู้คือมีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่ไม่กล้าจะเอาตัวแทนไปขึ้นศาลโลกกับเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอคนนี้กำลังทำให้ชาวเขมรนั้นสับสนพยายามป้อนข้อมูลผิดๆให้กับคนเขมรที่มีความรู้ต่ำเพราะบางคนไม่ได้เรียนหนังสืออาจจะเชื่อในสิ่งที่เธอพูด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคำพูดของผู้หญิงคนนี้หยาบคายและยัง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคำพูดคำจาของผู้หญิงคนนี้ดูหยาบคายและยิงยโสสุดๆนี่แสดงให้เห็นถึงความต่ำตมของประเทศไทยที่ไม่ให้ค่าคนอื่นและดูถูกคนอื่นแบบชัดเจนปฏิบัติเหมือนกับคนเขมรนั้นเป็นขี้หมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเห็นวิดีโอนี้แล้วฉันรู้สึกเจ็บปวดหัวใจมากๆหญิงไทยเธอคนนี้บอกให้เราไปเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ ขนาดสาวเขมรคนนั้นยกมือไหว้เธอแล้วแท้ๆแต่เธอยังพูดจาดูถูกและเหยียดหยามไม่หยุด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูแล้วโมโหแต่ไม่พอใจที่ทำไมสาวชาวเขมรจะต้องไปยกมือไหว้พวกเสียมด้วยพวกมันไม่ได้ยกมือไหว้เราแล้วพูดจาดีกับเราซะด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรเราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ประเทศไทยนั่นแหละจะต้องเรียนประวัติศาสตร์ใหม่เพราะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมาเองทั้งหมดวาดรูปแผนที่ตัวเองขึ้นมาแล้วก็ขโมยแผ่นดินของเราไปเป็นของตัวเองด้วยประเทศกัมพูชาเรามีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างว่าประวัติศาสตร์ของกัมพูชานั้นเคยยิ่งใหญ่มากเพียงใดในสมัยก่อน และบางส่วนก็ถูกแกะสลักเอาไว้เป็นหลักฐานที่กำแพงวัดอังกอร์ถ้าคุณไม่เชื่อก็จงมาพิสูจน์ด้วยตาของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไปยกมือไหว้เขาทำไมไม่เห็นหรอว่าเขานั้นดูถูกเราขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสาวไทยเธอคนนี้กล้าเดินทางมาเรียนประวัติศาสตร์ที่ประเทศกัมพูชาไหมล่ะแล้วเธอจะได้รู้ความจริงว่าประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยเขียนทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องไม่จริง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโจรเสียมนั้นเจาะจงเฉพาะสาวชาวเขมรที่ดูอ่อนแอแน่จริงทำไมถึงไม่ไปตะโกนแหกปากโวยวายทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนที่ดูเท่าเทียมกันล่ะและดูแข็งแรงกว่าล่ะ หรือไม่ก็ลองทำกับทหารเขมรดูบ้างแล้วคุณจะรู้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่สาวชาวเขมรคนนั้นยกมือไหว้ก็เพราะเราเป็นชนชาติที่ให้เกียรติคนอื่นเสมอและไม่ต้องการที่จะถกเถียงเรื่องอะไรกับพวกคนไทย เพราะเถียงไปพวกคุณก็เชื่อประวัติศาสตร์ปลอมที่คุณอ้างเอาไว้อยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตรงๆผมชื่นชมสาวชาวเขมรคนนี้นะเธอระงับอารมณ์ได้ดีมากๆถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะทนไม่ไหวแล้วอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต่ผมเห็นต่างนะผมกลับคิดว่าสาวชาวเขมรคนนี้เธอแสดงพฤติกรรมให้คนไทยนั้นดูถูกเราเธอไปยกมือไหว้พวกเสียมทำให้พวกเขานั้นยิ่งได้ใจถ้าเธอรักชาติจริงๆเธอไม่ควรที่จะไปทำพฤติกรรมแบบนั้น ควรที่จะด่ากลับไปซะด้วยซ้ำสำหรับผมผมถือว่าสาวชาวเขมรคนนี้เธอไม่ใช่คนเขมรเพราะเธอไม่ปกป้องศักดิ์ศรีของเขมรเลย อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับอยากจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยโอ้โหกำลังเป็นที่ถูกสนใจในโลกโซเชียลของคนเขมรเลยณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งหลักๆ 90% เนี่ยก็คือจะไม่พอใจที่สาวชาวเขมรคนนี้เนี่ยจะมายกมือไหว้สาวไทยนะครับแล้วก็ไม่พอใจอย่างที่บอกแหละสาวไทยเนี่ยไล่ให้กลับไปเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ซะอย่างนั้นนะครับอ่ะก็นานาจิตตังนะสำหรับคอมเมนต์ของคนเขมรเขาแล้วทุกๆคนเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับในคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ